กิจกรรม Top Up เก้าจุดเก้า รับปรมาจารย์ทีคมาแล้วนะผู้ชม ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเติมเกมครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้ skin สัตว์เลี้ยงของทิกเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าอันเนี้ยคุ้มสุดๆนะครับผู้ชม ซึ่งกิจกรรมนี้ครับหมดเขตวันที่ สิบสอง กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ กิจกรรมต่อมาครับคือกิจกรรมปาร์ตี้ริมหาดยกทัพอาวุธถล่มวาสั้นง่ายๆครับเพียงคุณผู้ชมเนี่ยกดติ๊กว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเอาชิ้นไหนนะครับใน ห้า อันดับนี้นะคุณผู้ชมพอเลือกเสร็จแล้วนะครับก็มาสุ่มกันนะคุณผู้ชม หนึ่ง ครั้ง ยี่สิบห้า เพชร ห้า ครั้ง หนึ่งร้อย เพชรนะครับผมอ่าซึ่งของรางวัลทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งกิจกรรมนี้หมดเขตวันที่ สิบหก กันยายนนี้เท่านั้นนะครับสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณโนตโอสบะฮะซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเจอเหตุการณ์หัวร้อนกับสังคมเกม Free Fire มาหลายรูปแบบแล้วนะครับ อย่างเช่นคลิปต่อไปนี้ฮะสายโทษเพื่อนฮะ
ระเบิดมันมาแล้วด้านหลัง ด้านหลัง
มึงจะตะโกนหาแม่มึงเหรอก็เล่นเป็นไอ้เหี้ย
มันมาแล้ว ระเบิด ซ้ายขวามันอยู่ซ้ายขวามันอยู่ซ้ายขวาโอ้ยโน่ทำไมไปตัดตรงกลางอย่างนั้นวะ
Double kill.
เออเรื่องเขาก็เล่นไหนเหี้ย
เฮีย
หา
ผมนึกว่าเพื่อนจะไปตัดขวาก็ขวายาวๆเลยเฮียแม่งตัดตรงกลางเลยโอ้โหเฮีย โอ้ เล่นอะไรกันวะ
Triple kill.
ทีมอย่างโง่เลยอ่ะเฮีย
แล้วผมก็เชื่อว่าใครที่สุ่มโหมด สี่ สี่แบบโซโล่ไปเนี่ยแล้วเจอแบบเนี้ยน่าจะรู้สึกแบบกดดันนะครับแล้วก็รู้สึกหมั่นไส้เพื่อนด้วยแล้วก็ไม่ชอบเพื่อนด้วยว่าทำไมเพื่อนต้องมาโทษเราเงี้ยซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยเกมที่แล้วเราก็ยังเล่นดีนะครับผู้ชม
อุ้ยหลังผมหลังผม โอ้ยเย้ย หลังมาว่ะไอ้สัตว์
First blood.
สวยสวยชุบผมได้ปะแอบชุบปะแอบชุบสวยแค่นั้นเลย
ระเบิดมาหายหมด
ไม่หายพี่ผมอยู่ในโคโน่ ระวังหลังระวังหลังเพื่อน อุ้ยอุ้ย
โอ้โหเหี้ยใช่ใช่กูเข้าหัวไปเกือบตายอ่ะ
ผมผมยิงไอ้นี่เม็ดเดียวพี่วันช็อตอะ
Double kill.
ซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยก็เล่นดีตามปกตินะครับแต่ว่าเกมต่อไปเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะสุ่มเจอแต่คนหัวร้อนนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยไม่ชอบนะ
ตายไอ้เหี้ยโง่ โง่เลย
หรือจะอีกเคสครับ
Double kill.
โคตรโง่ไอ้เหี้ย เลิกเล่นซะนะเกมอ่ะ โคตรบื้อเลย ไอ้เหี้ย มันเล่นเกมหรือมาเดินเล่นเนี่ยซัด ห่วยแล้วองค์
หรือจะเป็นสายที่สี่แต้มนะครับผมสี่แต้มด้วยโทษเพื่อนด้วยด่าเพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
Damage สอง นี่ เล่นมาได้ไง มึงไอ้เหี้ยเสียเวลากูฝากเอาปืนไปแจกเขาไอ้เหี้ยไอ้โง่
หัวร้อนจนงอนเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะคุณผู้ชม
พอไอ้เหี้ย เอาไปแจกปืนไปไอ้เหี้ยอ๋อไม่เล่นไอ้สัส มึงเล่นเพื่ออะไรนะฮะศูนย์คิวนะฮะ
งอนเพื่อนแล้วหนึ่งแม่
เยี่ยมเลย
คอนเทนต์แบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยขอกันมาเยอะมากครับเกี่ยวกับสังคมเกม Free Fire เนาะหรือว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยอีกมันก็คือความจริงของสังคมเกม Free Fire นะครับมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่อยากให้มันเป็นหรอกครับเชื่อผมสิแต่ที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เกม Free Fire นะครับเกมอื่นก็เป็นนะคุณผู้ชม ไม่ว่าคุณจะเป็นนักแข่งเป็นดาราเป็นคนมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นพระสงฆ์ที่เล่นเกมก็เหมือนกันครับก็โดนด่าได้เหมือนกันเมื่อเจอคนหัวร้อนเนาะหรือพูดง่ายๆเลยคือคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งคลิปนี้ครับผู้ชมผมสุ่มโซโล่ไปเจอตี้ตี้หนึ่งครับที่หัวร้อนแล้วก็สี่แต้มสี่ดาวด้วยแล้วเขาก็ท้าผมเลยนะว่าถ้าเก็บสี่ได้เนี่ยเขาจะให้ หนึ่งพัน เพชร
ถ้าเอาชนะมาได้กูเติมให้พันเพชรครับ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 เอาดิ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
เนี่ยกูว่าแล้ว ตัวเดิมตัวเดิม
ที่เดิมเหรอพี่ เออ
โอ้โหเหี้ยมันรู้ไอ้เหี้ย เราต้องชนะไว้ตอนเนี้ยเราต้องแก้มือแก้มือแต่เราต้องชนะ นี่ไงเต็มเลย อยู่เนี่ย
First blood.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Double kill.
ป่ะ
มาดิที่ทำอันนี้กูเอาคืนอ่ะ
ดี เฮ้ยมีคนเจอแบบนี้ คน ทางตู้คอนเทนเนอร์อะพี่ ทางนู้นอ่ะ ตัดแล้ว
เอ็มมาเอ็ม หลังเข้าหนึ่งตัวหลังเข้าหนึ่งตัว
เกมเกม
First blood.
คุณ มันที่ขึ้นมาเอ็มชุบก่อนชุบพันอยู่เดี๋ยวพี่เปิดกระโดด เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บแล้ว
ไอเอ็ม
Double kill.
ว่า
เอ้ย
โคตรเอา
คิดคิดไหน ดูไอ้เนี่ยคิดมึงถืออยู่ไหนควาย
ไอเอ็มจะเจอ ไอเอ็มมึงเล่นปืนอะไร ปืน แรง แรงอืม
เมื่อกี้มันมีสามตัวใช่ป่ะแต่มันพี่ยิงล้มหนึ่งตัวแล้วอีกตัวหนึ่งคือล้มวะมันออกเหรอสามอาร์น่ะไอ้สามอาร์มันออกเหรอ
ไม่รู้
ปั๊บแล้ว
First blood.
มันด่าผม ถอยหลัง ถอยหลังได้ไหมมัน
สวย ไอเอ็มมันอยู่นี่เหี้ย เดี๋ยวด่ามึงละ
โอ้
ก็ไม่ได้ไงวะ
Double kill.
ตัวอยู่ข้างบนด้วยพี่ตัวข้างบนช่วย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่เปาไม่ต้องรีบเปาอ่ะเปาต้องรีบบอก มันถ้ามันเสียคนนึงแล้วมันเสียเปรียบเลย
มันมันมันเอ็มไม่ไม่ด่าเลย
เออยิงระยะไกลให้ อ้อโดนระเบิดตัวเองมันดิ หัวแตกหัวแตกตัวบนอ่ะฟองระเบิดไปดิมันแตกก็น่ะเดี๋ยวมันชุบกันเฮ้ย
มันระเบิดไป
เฮ้ยมันจะล้มอีกแล้วเฮ้ย
แล้ว
ยิงดิยิงดิ ยิงดิน่ะ
First blood.
โอ้
ตัวบนเจ็บป่ะตัวบนอ่ะ เจ็บหมดนะกูบอกเลยแค่ที่ยิงอ่ะเอาดิ
ผมยิงดาบแล้ว โอ้ยเหี้ย
Double kill.
เฮ้ยตั้งใจเล่นหน่อย เดี๋ยวก็บัฟแม่งเลยค่ะ ถ้าถ้าปืนช้าไม่ต้องรีบนะปืนช้าต้องรีบนะเดี๋ยวมันตายนะเว้ย ตั้งไอ้บอลเร็วไหมคิดว่าตัวเองตั้งไอ้บอลเร็วไหม
เร็ว
เร็วก็จัดเลย ว่าตัวเองตั้งเร็วจัดเลย
แต่ไม่พอแค่ลูกเดียวอืม
นั่นแหละตั้งเดียวแล้วเจอเจอรอยหลังอ่ะ สวย
โยมดูกับพี่หนึ่งปะ เฮ้ย มันเล่นระเบิด
ดาวดาวดาว
First blood.
มันเล่นระเบิด
เฮ้ยหลังพี่ตัวเดียวเฮ้ยเนี่ยตรงพี่เนี่ย
บอลช้ามันดีเอฟ
โอ้แพ้ไอ้เหี้ย
Double kill.
ต้องบุกได้ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้เนี่ย เอาถือปืนดิเปา เฮ้ย
เดี๋ยวนะพี่จะจะความ
ลงรถลงรถระวัง บอกเลยเล่นยากไอ้เหี้ยตอนเนี้ยมันได้เปรียบเราต้องเก็บเราต้องเก็บมาทั้งตัวแหละมันไปวิ่งวิ่งไปบ้านป้าตัวนึงเอาดวงบนไว้ดวงบนไว้คนนึงนี่
บอกมาดูนะ มันมันมันทำ
บอกเลยเล่นโคตรยากอะมาเอ็มเอง
พี่พี่
เอ็ม มึงไม่เห็นหรือไง
First blood. Double kill.
ไอ้
Triple kill.
หนูก็ไม่เป็นไรหรอก
Double kill.
ถ้าเอาชนะมาได้ กูเติมให้พันเพชรครับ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  กูเติมให้พันเพชรครับเอาดิ เลยเลย เลย บอกว่าเพื่อน เห็นแล้วเลย ผมไม่ กูไม่เติมให้มันผิดอ่ะกูเติมให้จริง พี่ออมชนะได้ไง เติม เติมละเติม
เยี่ยมเลย
ฮัลโหลนายซื้อซองให้หน่อยนาย นะเราขอไปแล้วอ่ะกดซื้อซองให้หน่อย thank you
มันเราโคตรเอาอ่ะพี่เมื่อกี้
อดทนไว้
มันเราโคตรตึง
Double kill.
ขอพูดนิดนึงนะครับ คือถ้าใครไม่มีเพชรหรือไม่มีตังค์เนี่ยอย่าหาพูดนะครับ แม่ กดได้เลยตั้ง หนึ่งพัน เพชรเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ถ้าสงสัยอะไรอยากให้ทำอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ